โอเค สวัสดีเพื่อนๆเพจบอทโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการบอท Ragnarok อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่แล้วทำไปเป็นบอท X3 นะครับ สอนไปหลายคนทำไม่เป็นนะครับ ลองให้หลายคนไปแก้บอทเองนะครับ ก็ทำไม่เป็นนะครับผม คราวนี้ครับเป็นบอท X0 แทนนะครับ X0 นะครับ ถ้าจะ X3 ก็ใช้ไฟล์นี้ได้นะครับผม คราวนี้ผมทำบอทมาให้เลยนะครับสำเร็จรูปนะครับ เอาไปแตกไฟล์แล้วก็ทำเพิ่มอีกนิดหน่อยตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ set config เองนะครับ รับรองบอทได้แน่นอน โอเคไหมครับ คลิปนี้ครับจะใช้แค่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกคือตัวบอทที่ผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ วิธีทำนะครับ ก็เข้าลิงก์นี้มานะครับ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับโอเคไหมเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ในการดาวน์โหลดบอทแล้วก็กดตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลด anywhere นะครับผม มันก็จะดาวน์โหลดบอทมา โอเคไหมครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้ไฟล์นี้นะครับ อีกอันนึงคือ Wireshark นะครับผมสำหรับในการดักแพ็กเกจในการล็อกอินนะครับ Wireshark ก็จะมีลิงก์มาให้อย่างนี้นะครับ เลือกโหลดเอา 2 อันนี้นะครับ Windows 64 บิต หรือว่า 32 บิต นะครับผมเพื่อนๆคนไหนใช้ Windows 4 บิตก็โหลดตัวนี้นะครับ คนไหนใช้ 32 บิตก็โหลดตัวนี้ โอเคไหมครับ โหลดเสร็จก็จะได้ไฟล์นี้มา โอเค เบื้องต้นก็แตกไฟล์นี้มาก่อนนะครับระหว่างแตกไฟล์ผมขอลงโปรแกรม Wireshark ละกันนะครับ วิธีลง Wireshark นะครับ เพื่อนๆเปิดได้เลยดับเบิลคลิกเปิดมาได้เลยนะครับผมผมเปิดทิ้งไว้อยู่ โอเคเดี๋ยวลองปิดไปก่อนนะครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลงเนี่ย มันขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็กด next ไป next ไป next ไปเรื่อยๆเลยครับ next ไปเรื่อยๆนะครับสำคัญครับตรงนี้นะครับ ดูดีๆ มันจะถามว่าจะ install win pcap หรือเปล่านะครับ 4.1.3 ให้เราติ๊กถูกไปด้วยนะครับพอติ๊กถูกเสร็จก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กถูกก็ได้นะครับผม ก็กด install เลยนะครับ ของผมลงแล้วผมขอกด cancel นะโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ลง Wireshark เสร็จนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปยุ่งกับตัวบอทนะ ยังไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับผม พอเราลง Wireshark เสร็จให้เราเปิดโปรแกรม Wireshark ขึ้นมาครับเปิด Wireshark ขึ้นมาครับ มันจะโหลดนี้ปึ๊บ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 นะครับ เรารอสักครู่หนึ่ง แล้วถัดมาครับให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยคือตัว driver ของอินเทอร์เน็ตนะครับผม บางคนอาจจะใช้แลนอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้คือใช้แลนอันนี้คือ Wi-Fi นะครับ ใครมีมากกว่านี้ก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ พวก Hamachi อะไรก็แล้วแต่นะครับผม หรือว่าบลูทูธอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น Wi-Fi อยู่โอเคไหมถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้เน็ตเป็นต่อสายแลนอยู่ตรงนี้มันก็จะใช้ตรงนี้แทนนะครับผม ใครใช้ Wi-Fi ก็ใช้ตรงนี้แทนโอเคไหมดูว่าเนี่ยมันมีตรงนี้อันไหนนะครับผมพอผมใช้ Wi-Fi อยู่ผมก็ดับเบิลคลิกที่มัน โอเคไหมครับ พอดับเบิลคลิกขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้เพื่อนกดเปิดเกม นะครับ เปิดเกมแล้วก็ล็อกขึ้นมา แล้วก็มาค้างไว้ที่หน้านี้ครับ หน้าล็อกอินตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้ว พอมาถึงหน้าล็อกอินครับ ก็กดล็อกอินได้เลย นะครับ ล็อกอินปึ๊บ ล็อกอินเสร็จให้เลือกตัวละคร นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วครับ ให้กลับมาที่โปรแกรม Wireshark นะครับ ขอกดหยุดเลยแล้วกัน เสร็จแล้วครับ พอมาที่ Wireshark นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำสั่งนี้ลงไปครับ นี่ครับ ตามนี้ ip.dst แล้วครับนะครับ แล้วก็เท่ากับเท่ากับ 103.55.55.12 นะครับ แล้วก็กด enter ก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้ไปก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วครับ หลังจากที่เรากด enter มานะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะ ช่องบนนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมา ช่องบนนี้นะครับ ให้ดูที่มันมีคำว่า len เท่ากับ 80 ครับผม ก็คือตัวนี้เห็นไหม len เท่ากับ 80 นะครับ ให้กดคลิกที่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้กดคลิกขวา แล้วเลือก follow แล้วก็ TCP stream นะครับ หลังจากนั้นครับ มาถึงหน้านี้ให้ดูตรงนี้ครับ show data as นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น C array เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าตาอย่างนี้ เป็นโค้ดประหลาดๆนะครับ ให้เพื่อนๆ copy ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ ตั้งแต่บรรทัดนี้ถึง ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ แค่ถึงตรงนี้พอนะ ไม่ต้องทั้งหมดตรงนี้นะครับ แค่ถึงตรง 00 นี้พอ โอเคนะครับ เสร็จแล้วกด copy นะครับ คลิกขวา copy ก็ได้ หรือว่า Ctrl C ก็ได้นะครับ พอ copy เสร็จให้มาที่ตัวบอทแล้วครับ ตัวบอท นะครับผมเปิดขึ้นมา มาที่โฟลเดอร์ src นะครับ แล้วมาที่ network แล้วมาเปิดไฟล์ send ครับผม การเปิดไฟล์ send ใช้แนะนำให้ใช้ Notepad++ นะครับผม เพราะมันจะมีบรรทัด นะครับ โอเคไหม ใครไม่มีหาโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยละกันนะครับ Notepad++ นะครับ พอเปิดมาเสร็จครับ ให้เพื่อนๆมาที่บรรทัดที่ 445 บรรทัดที่ 445 นะครับ บรรทัดที่ 445 ผมจะเขียนไว้บอกอยู่แล้วว่าให้เอา login package เนี่ยมาทับที่ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ก็คือให้ก๊อปให้คลุมดำตรงนี้ให้หมดเลย นะครับ แค่เฉพาะตัวหนังสือนะ แล้วก็ วางแพ็กเกจได้เลย นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กด save ถือว่าเรียบร้อยแล้วในการดักแพ็กเกจในการล็อกอินนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย อยากจะล็อกอินหลายตัวนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจตรงนี้ที่แตกต่างกันนะครับผมความหมายก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆจะ ID นี้เนี่ยสมมติเพื่อนๆมีหลายตัว ใช่ไหมครับผมถึงแม้จะเป็น ID เดียวกันก็ตามนะครับ มีหลายตัว แต่ละตัวก็จะมีล็อกอินแพ็กเกจที่แตกต่างกันนะครับผมถ้าอยากจะบอท ตัวอื่นด้วยนะครับ ก็ให้ copy folder bot ทั้งหมดเนี้ย ง่ายๆนะ copy folder bot ทั้งหมดเนี้ย นะครับ ไปอีกอันหนึ่งแล้วก็ มาแก้ตรง login package นี้ นะครับผมใส่เป็นบอทของแต่ละตัวนะครับผม ถึงแม้จะเป็น ID เดียวกันนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนละตัวละครก็ใช้ด้วยกันไม่ได้โอเคไหมครับ นะครับผม โอเค หลังจากที่เราบอทเสร็จ หลังจากที่เราตั้งเมื่อกี้เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถบอทได้เลย โอเคไหมไม่ต้องไปเปิดตัวเกมอะไรนะครับ ปิดให้หมดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าอะไรก็แล้วแต่ ปิดได้เลย นะครับ แล้วก็มารันตรงนี้นะครับ startbot.exe ซึ่งจริงๆแล้วจะแนะนำว่าก่อนหน้าที่จะรันเนี่ย เราควรจะเซต config ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก็คือมาเซตในนี้ นะครับผมทีนี้ผมยังลองยังไม่เซตละกันนะครับ มากด startbot.exe เห็นไหมครับ มันก็จะรันได้ตามปกติแล้วนะครับ จะถามให้เราใส่ user นะครับผมขอใส่มั่วไปแล้วกันนะ หรือ password ก็จะถามเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหน Odin นะครับผม เหตุผลที่มันเข้าอย่างนี้ได้เพราะว่า ถึงผมจะพิมพ์ password หรือ ID ผิดใช่ไหมครับผม แต่ไอ้ตรงโค้ด login package เมื่อกี้ มันก็ยังเป็นของ ID ผมอยู่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ครับสั้นๆแค่นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะบอทกันได้ทุกคนนะครับ ก็ใครอยากให้ทำ config ให้ก็เดี๋ยวเราลองคุยกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่ได้คิดว่าจะทำ config Ragnarok นะครับ เพราะว่า detail มันเยอะนะครับ แต่ละคนเนี่ย แต่ละ ID แต่ละอาชีพเนี่ยที่เก็บเลเวลมันก็แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็แนวทางการเล่นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ config แต่ละคนมันก็ จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับผมยังไงใครอยากให้ผมทำ config ให้เดี๋ยวลองคุยกันดูนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ